รับนักรการพระจารย์ครับนะฮะสัปดาห์นี้น้องหนุ่มไม่อยู่ครับรู้สึกจะไปท่องเอสาหังพันเตเรียนเป็นบวชปีหน้าใกล้บวชคือมีภารกิจครับเป็นบวชก็คิดถึงเหมือนกันนะเงาเงาผมแหวงยังไงไหมเออนะครับก็วันนี้ได้ข่าวว่าพระจารย์จะมาเทศเกี่ยวกับเรื่องสนามบินโอ้โหท่านนี้อินเทรนด์เหลือเกินนะทันสมัยคืออันมามานี่ยกับตันอ๋อครับเป็นกับตันกับตันอ่าแล้วผม ยมเป็นเด็กวัดกับตังกับเด็กวัดคือกับตังของอาตมาเนี่ยอาตมาในสายการบินเทเวสแอร์ไลน์อ๋อ,อครับนะฮะบินทนาบาทตรงนั้นไงอ่าครับเพราะฉะนั้นอาตมานี่เป็นกับตังที่หนึ่งมีกับตังที่สองด้วยนะโอ้ครับ,ครบใครครับก็ลูกศิษย์อาตมาโอ้ครับวันไะหนที่พระอาจารย์บินไม่ไหวก็ให้ลูกศิษย์กับตังที่สองนำเครื่องไปบินโอ้ครับเพราะฉะนั้นก็ญาติโยมก็ได้เจออาตมาจันทร์ทั้งุขครับอืมนะ เพราะว่าเมื่อวานดูสุวรรณภูมิทั้งวันเลยครับเมื่อวานย<ม>ี่สิบแปดกันยาเปิดยังเ,เป็นทางการอย่างที่ได้คาดการอยกันไว้แล้วก็เปิดจริงด้วยครับท่านนะฮะเปิดเปิดจริงแล้วนะเปิดจริงค,ครับทำไมมา,มาคิดว่าคงคงได้ไปใช้เมื่อวันครับ,รบก็ดูดูดูข่าวแล้วก็คิดถึงประสบการณ์ของตัวเองเอดูเหมือนปีที่แล้วจะมาไปอินเดียกลับาม,มาปรากฏว่ารอกระเป๋าคนสุดท้ายแหละกระเป๋าหาย ตระมาบอกไปถามซิกระเป๋าเราไปไหนยืนรออยู่ตรงสายพานจนจะเป็นคนสุดท้ายสุดท้ายเลยคนอื่นกลับกันหมดแล้วกระเป๋าไม่มีสุดท้ายก็เลยถามมันยังมีอีกนะเขาบอกว่าท่านเครื่องมันเตรียมจะไปที่อื่นลูกศิษย์เลยไปถามได้ความว่ามีคนหยิบกระเป๋าตาตมาไปอ๋อกระเป๋าไม่หายแต่คนอื่นคือเมื่อไหร่กระเป๋าไม่ได้ตกค้างที่อินเดียมาที่กรุงเทพแต่มันมีคนหยิบไปลูกศิษย์ถามว่าจะตามไหมตาตมาบอกไม่ตาม เขาถามว่าทําไมตามนบอกเดี๋ยวมันก็คืนเองแหละน่าดูสิมันจะเอาไปทําไมในกระเป๋าพ้ากลับมาจากอินเดียมีแต่ใบโพสามพันใบโอ้โหบาตที่โยมถวายหนึ่งใบจีวรหนึ่งไตรอาตมาบอกลูกศิษย์โยมใจเย็นๆไม่ต้องตามเดี๋ยวก็ต้องมามาหงชั่วโมงต่อมาโทรศัพท์มาตามนําบัตรเลยนะบอกว่าเนี่ย เป็นของท่านใช่ไหมโยมเปิดมามีแต่ใบโพไม่รู้จะเอาไปทาอะไรปีที่แล้วท่านปีที่แล้วเห็นไหมถมที่หนึ่งท่านไปเก็บใบโพมาทำไมครับท่านเือจะมาไปนั่งสมาธิที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระองค์ตรัสรู้ไงครับแล้วก็เก็บมาฝากญาติโยมสายเบญทบาทโอ้ครับเขาเป็นสิริมงคลมากนะเอามาสามสี่พันไปไม่ทอแย่งกันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเวลาเราเดินทาง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งได้รับนิมนต์ไปเทศที่ที่ออสเตรเลียไปถึงเนี่ยอาตมาก็โยมเขาก็จองชั้นประหยัดให้ครับแต่ว่ากับตันสงสารกับตันเป็นแฟนหนังสือนิมนต์อาตมาเป็นนั่งชั้นที่หนึ่ง แล้วรถชิปนั้นเนี่ยรู้สึกจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะมากนะครับขึ้นไปนี่คุยลุ้งลิงลุ้งลิงลิงอามาอพทยไปหมดเลยนึกออกนะคนจีนไปไหนคุยเสียงดังมากโอ้โหพอเห็นอาตมานั่งชั้นหนึ่งชั้นริสเล็กคลาสเนี่ยโอ้โหมองอาตมาของวันเจ้าดเท้าเลยพระฮันโซเราก็นึกในใจว่าโยมอาตมาน่ะ ซื้อฉันประหยัดนะเอ่กอีโนมี่ฮะกับท่านสงสารเอามานั่งที่นี่พอยมนั่งปุ๊บมองอาตมาหัวเจาเท้อาอะไรพระอะไรมันนั่งชั้นที่หนึ่งค <c oughs> เหมือนกับพระสำอางอะไรประมาณนั้นนะโอ้ยสำอางหหยิดยงไฮโซอาตมาก็นึกในใจว,ว่าอย่ามาว่าอาตมาเลยโทษกับทาได้กันพอเครื่องออกสองชั่วโมงเกิดเรื่องโกรแห่งกรรมีจริงยังไงครับท่านมันมันไปเจอร่องมรรสไงโอ้ยเครื่องจกหลุมอากาศวุบลงไปเลยนะแล้วเลงวุบเลยอาตมาใน เงียบเลยนะแต่เงียบนียได้ไหมความมันไม่กลัวนะดูมือไดหนึ่งเงืออต้นเลยนะแล้วโยมที่นั่งกับต่ามาในมองหัวจอดเท้าเนี่ยเห็นว่าเราไฮโซมันไส้ผ้าสั่งอะไรมากินเต็มโต๊ะไปหมดนะอพอมันพุบครั้งที่หนึ่งเลยกทิ้งเลยนะทิ้งของเลยครับพุบครั้งที่สองร้องโวยวายออกมาเลยไอ้ยะไอ้ยาพุกครั้งที่สามนั่งลงเลยนะ<อ>ทีนี้หันมาทางพาะเลยอาจารย์ช่วยโยมด้วยโอ้ ช่วยสวดมนต์ให้โยมด้วยอาตมาก็บอกเอาแล้วไงฎกด่งกรรมมีจริงแหมทีแรกเรามองเราหัวจรลดเท้าเลยนะ <c oughs> มันแท้าอาตมาเลยเฉยเลยจะไปรู้อะไรกับโยม <c oughs> ปล่อยกันไปเลยนะ<อ>ก่อนลงเครื่องวันนั้นมาขอโทษขอพลอยอุ้ยขอโทษนะท่านโยมรู้สึกไม่ดีกับท่านทีนี้โยมรู้แล้วว่าฎกด่งกรรมมีจริงอ <c oughs> เห็นไหมอาตมาประทับใจมากนะเทศนั้นเท่าออไรพอถึงสนามบินโอ้โหเดินมันลุกบัาบุกบ้าไปหมดเลยมันไม่กล้านั่งเครื่องบินอีกเป็นเดือนน,นนะ ไอความที่เครื่องบินตรงหลุมอากาศเนี่ยตรหลุมอากาศแล้วมันแ<ล>รงนะนั่นเลยเหรอะมันมันมันโครงไปหมดเลยโลกมันโครงไปหมดอย่างที่เขาเรียกอะไรนะอ่า เวอร์ติโก้นะฮะโรหมุนนะนะฮะโอ้นี่นี่เป็นประสบการณ์เรงที่จำไม่ลืมครับจำไม่ลืมตอนนั้นไปที่ไหนนะที่ที่มาไปออสเตรเลียออสเตรเลียกี่ชั่วโมงครับก็รู้รู้สึกจากสิบสชั่วโมงแต่หลังจากเครื่องมันหรวจจากลมอากาศปุ๊บโยมคนนั้นแกมท่าทีดีขึ้นนะท่านจะรับอะไรไหมคะโอ้อย่างนั้นเลยนะฮะเปลี่ยนเป็นคนละคนไมีล้ายุ่งกับพระแค่นั้ เพราะฉะนั้นคือเวลาเห็นเห็นเราตัวเล็กๆเ,เนี่ยโหดูถูกดูแคลนเราแต่พอเครื่องตับุมอากาศปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยว,ว่าเวลาถึงนาทีเป็นนาทีตายคุณจะเห็นคุณค่าของพระ<ม>เพราะฉะนั้นเห็นพระตัวเล็กๆนะอย่าเพิ่งประเมินค่าว่าไม่มีอะไรนะ<ม>อันนี้ฝากเป็นคติเลยครับ,รบแล้วก็วันนี้มีธรรมะมาฝากครับ,ค,รบคือวันนี้ไปบรรยายที่จุฬาคณะน,นิเทศศาสตร์รรเขียนธรรมะว้ชุดแห่งชื่อความรู้ที่ท่านอาจจะยังไม่รู้ ก็เลยนํามาฝากพวกครับมีอะไรบ้างครับที่ความรู้ที่เราอาจจะยังไม่รู้ครับท่านก็หนึ่งเนี่ยรู้รอบตัวมากมายครับแต่ไม่รู้ดีรู้ชั่วรู้โอ้รู้รอบตัวมากมายแต่ชั่วดีนี่ไม่รู้ไม่รู้อย่างเนี้ยเสื่อมครสองรู้เว้นงูเว้นเสือเว้นมีดเว้นปืนแต่ไม่เว้นอบายมุกเล่ายาปลาพิงสุรานารีเอาหมด พวกนี้ร้ายกวงูกับเสืออีกนะครับแน่นอนที่สุดก<อ>็งูกับเสือมันมาข้างหน้ามันเห็นชัดๆแต่เล่ายาป้าปิงมันอยู่ในร้านนอนเดินไปหามเองเสื่อมไหมล่ะเห็นไหมเนี่ยนะรู้เว้นงูเว้นเสือเวน้นมืดเว้นปืนไม่เข้าไปหาหรอกแต่ว่าอบายมุกมันอยู่ในร้านเลยเข้าไปซื้อเอาครับเห็นไหมนี่ก็เสื่อม สามรู้สร้างสนามเบนใหม่ๆอย่างสนามเบนส่วนนะคมับเราไม่ร,รู้อะไรครับแต่ไม่รู้จักสร้างนิสัยให้คนไทยใหม่ๆคือจะมาอยากคิดว่าเมืองไทยมันน่าจะมีในกการโปรเจกต์คือสร้างนิสัยให้คนไทยเนี่ยเห็นว่าการโกงบ้านโกงเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นอาชญากรของแผ่นดินต้องการมากที่สุดความรู้สึกนี้ต้องการอยากให้มันมีนกกบโปรเจกต์ที่ต้องการสร้างค่านิยมใหม่ให้คนไทยที่เห็นว่าการเป็นคนโกงการเป็นคนช่อฉนเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ แต่ทุกวันนี้เนี่ยใครเป็นคนดีเป็นสิ่งผิดปกติะถ้าใครโกงเป็นเรื่องปกตินิสิตคนหนึ่งที่ธรรมาศาสตร์เล่าให้ธรรมาฟังว่าเขาเขาทำขาขอสอบอแล้วรู้สึกว่าเพื่อนเขาจะลอกแล้วมีโพยกันทั้งห้องเขาเขาไม่มีโพยอยู่คนเดียวเพื่อนดูถูกมากว่าเขาไม่อินเทนเห็นไหมการโกงการทุจริตนี่เป็นเรื่องปกติไปแล้วทํายังไงเราจะทําให้กับโปรเจกต์ที่สู้กับสนามบบนใหม่ๆได้คือสร้างค่านิยมใหม่ว่าไม่โกงได้นะอ่าอ,อันนี้ทีนี้ก็ไปดูต่อไปครับ รู้ตอบคําถามแต่ไม่รู้ตอบแทนบนคุณแผ่นดินนี่นไรู้ตอบคําถามสื่อหลช่วงนี้มีรายการที่เรียกกันว่าเขาเรียกว่า quiz show เกมโชว์ถาม,นะถามโน,น่นถามนี่ตอบได้หมดอย่างนั้นก็รู้อย่างนี้ก็รู้มันรู้ทุกคาถามอาจารยก็สงสัยแต่ทําไมมันไม่คยรู้ตอบแทนบนคุณแผ่นดินใช่ไหมนี่เป็นความรู้ที่ไม่ดีเสื่อมครับต่อมาห้าเนี่ยรู้ที่กินที่เที่ยวแต่ไม่รู้ที่ต่ําที่สูงเห็นไหม ที่ต่ําที่สูงไม่ใช่ว่าอยู่บนโต๊ะกับใต้เดินนั่นไม่ใช่ที่ต่ําที่สูงคือไม่รู้ว่าใครเป็นใครปฏิสัมพันธ์ไม่ถูกต่อไปรู้วันเดือนปีเกิดคนนั้นเกิดวันนี้คนนี้เกิดวันนั้นจําได้หมดครับคือรู้วันเดือนปีเกิดก็คือรู้เรื่องกาลเทศะคือวันเดือนปีเกิดนั้นมันเกี่ยวกับเวลาแต่ไม่รู้กาลเทศะเห็นไหมนี่ก็เป็นความรู้หนึ่งที่ทําให้เสื่อมได้ครับแล้วก็หกเนี่ยรู้วันเดือนปีเกิดแต่ไม่รู้กาลเทศะครับ เจ็ดรู้พยากรณ์อากาศแต่ไม่รู้ว่าชีวิตมีขึ้นมีลงนะโอ้ก็ได้ฟังไม่พยากรณ์อากาศฟังอยู่เรื่อยฮะลมพัดสอบอ่ฝนกระจายฟ้าหลวงอะไรนะท่าทิศขึ้นกี่โมงตกที่แหลมพรมเทพอือเรารู้หมดรู้หมดเช้าเย็นเช้าเย็นแป่รู้พยากรณ์อากาศแต่ไม่รู้ว่าชีวิตมันจะมีขึ้นมีลงเห็นไหมท่าทิศมันขึ้นลงให้ดูทุกวีทุกวันเราไม่ดูตัวเราเองใช่ไหมคเหมือนคนบางคนขาขึ้นก็ฟูเลย ลืมไปว่าวันหนึ่งมันจะลงก็เหมือนหน้ามือกับหลังมือถ้าถ้ามันมีหน้ามือหลังมือมันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ที่ว่าเอ้ยชีวิตนะเรียนรู้รได้จากพระอาทิตย์พระจันทร์มันมีขึ้นมีลงต้องระมัดระวังเวลาขึ้นจะเหลืองเวลาลงก็อย่าให้มันแตกกระจายเหมือนแก้วตกแล้วต่อไปเนี่ยรู้จักรวาลวิทยาคือรู้หมดเลยว่าในสุริยะจักรวาลเนี่ยมีอะไรเป็นยังไงแล้วพลูโตถูกหลุดวงโคจรไปลรวรู้หมดรู้จักรวาลวิทยาแต่ว่าไม่รู้จักอะไรคือไม่รู้จักตัวเอง คือคือไปรู้ข้างนอกไกลๆนะแต่ดวงดาวคือชีวิตของติงจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยไม่รู้ใกล้แค่นี้ใกล้แค่นี้ไม่รู้ดอร์อาดองเคยเคยเล่าให้ตมาฟังตอนที่ท่านกลับจากนาซาดอรอาดองชุมสายเชลยพรท่านบอกว่าปูนาซาอยากให้อยู่มากอยากให้ทําเครื่องที่ไปลงยาวดวงคารเหมือนเดิมดอกเรเราบอกว่าผมไม่อยากรู้เหรอว่าการที่จะเดินทางไปสู่ดาวดงคารหรือโลกพระนจันเป็นยังไงแต่ผมอยากรู้ความตื้นลึกหนาบางของหัวใจคนนะ นาซาให้เงินเท่าไหร่ท่านก็ไม่เอาอกลับมาศึกษาสมาธิแล้วก็ไปทําโรงเรียนวิถีพุทธนี่เป็นเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งที่เราน่าจะเรียนรู้รแล้วก็ต่อไปเนี่ยรู้จักคนมากมายหลายวงการแต่ไม่รู้จักตนเองอเห็นไหมคนโน้นก็รู้จักคนนี้ก็รู้จักโทรหนะ้าออจอโทรทัศน์ตอบได้หมดเลยว่าเป็นใครแต่ตัวเองเป็นยังไงบอบพ่องตรงไหนดีช่วยอย่างนั้นไม่ค่อยรู้รเห็นไหมนี่แหละ แต่ถ้าเสียรู้จักบริหารคนบริหารงานแต่ไม่รู้จักวิธีบริหารกิเลสเออรงนีไนลลงอไรครับก็นโลภโกรธหลงมันเกิดขึ้นมามันโผล่ขึ้นมาตบหวัวมันลงหน่อยก็ได้ออไม่รู้จักบริหารใช่ไหม,ไมเวลาโลภมันเกิดขึ้นก็แหมกินแต่พอดีพอดีก็ได้นี <c> ่ <oughs> <c oughs> โกงกินสะบัานหันแหลก <c oughs> ใช่ไหมโกรธขึ้นมาก็สแสดงออกพวกผ้ก,กก็เดือดร้อนกันไปหลงขึ้นมาก็หลงจนกูไม่กลับเลยโลภโกรธหลงเป็นกิเลสที่ควรจะได้รับการบริหารจัดการ ฝากมหาวิทยาลัยต่างๆเลยนะว่าที่น่าจะสอนวิชาการจัดการกิเลสนะน่าสนใจทีเดียวฮะกิเลสแมนจเมนต์101เชิญพัสมายินดีเป็นอาจารย์พิเศษแล้วก็ต่อไปสิบเอ็ดในรู้วิธีหาเงินมากมายแต่ไม่รู้วิธีใช้เงินให้เป็นโอ้โหนี่สําคัญใช้เงินให้เป็นสําคัญยิ่งกว่าหาเงินถูกต้องนักปราชญาฝรั่งเขาบอกว่าเงินเนี่ยเป็นลูกน้องที่ดีครับแต่อาจเป็นนายที่เลว เพราะมันจะจิกหัวเราทำโน่นทำนี่ได้สารพัดนะถ้าเรารู้ไม่ทันเลขประเทศของงันครับครับฉะนั้นต้องระมัดระวังพุทธเจ้าเรื่องเงินว่าอสรพิษอืมอย่างนั้นเลยนะมันแหงกัดด้ทุกเมือไงเห็นไหมอย่าเนื่องาหาเงินหาทองแล้วพอมีเงินมีทองแล้วมันจะมีความสุขนะมันบ,บางทีย้อนกลับมากัดเราต่างตายครับเห็นไหมต่อไปก็สิบสองรู้ที่จะสร้างตึกสูงนับร้อยนับพันชั้นครับแต่ไม่รู้วิธีฝึกใจให้ใหสูง นั่นมนุษย์เป็นอย่างนี้อาตมาไปเยี่ยมตึก world trade center ที่ที่นิวยอร์กก่อนที่จะถูกถล่มลงมาถล่มแล้วอ๋อไปไปตอนที่ไปดูแต่ซากเลยอตอนนี้เขาก็สร้างตึกใหม่ขึ้นมาอะไรนะฟรีดอมเิญพรแต่เขายังไม่กล้าสร้างนะเพราะอะไรเขากลัวว่าถ้าสร้างเสร็จปุ๊บก็จะถูกถล่มอีกอ้อาตมาก็บอกเนี่ยคุยกับญาติโยมที่ไปว่ามนุษย์เนี่ยมันรู้จะสร้างตึกสูงสูงกี่ร้อยชั้นกี่พันชั้นมันรู้ แต่วิธีจะสร้างใจให้สูงสูงมันไม่รู้<ม>เพราะฉะนั้นสร้างตึกกี่ชั้นกี่ชั้นมันก็โดนถล่มอยู่เรื่อยไงเห็นไหมนี่คือมนุษย์นะร,รู้ไกลตัวแล้วเกินทีนี้สิบสามเนี่ยรู้คุณของเงินทองครับแต่ไม่ค่อยรู้คุณพ่อคุณแม่โอ้โหมีไม่มนุษย์ทุกวันนี้เงินทองกี่บ,บาทกี่แสนจําได้หมดแต่วันเกิดคุณพ่อคุณแม่จําไม่ได้เห็นไหม,มนี่เป็นเรื่องใหญ่ในสังคมไทยไม่ค่อยรู้คุณพ่อคุณแม่ สิบสี่รู้เดินทางไปต่างประเทศแต่ไม่ค่อยรู้จักเดินทางไปเยี่ยมบ้านเกิดบางนอน hmm. คนบางคนหลุดออกจากบ้านเกิดมาอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยแล้วก็โอ้โหเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลลืมเนื้อลืมตัวไปเลยไม่กลับไปเยี่ยมถิ่นฐานบ้านเกิดลืมกําพืชนะลืมกําพืชเห็นไหมอันนี้ต้องฝากไว้เลยเป็นความรู้อย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้รให้เข้าทัน เราก็สิบห้ารู้กฎกติกาแต่ไม่ยอมทําตามกฎกติกาโอ้โหนี่เสื่อมนะนี่รู้หมดกฎบัตรกฎหมายว่ายังไงกติกาว่ายังไงมารยาทว่ายังไงเหมือนเซเนเดนเซียดานนะแกก็รู้เล่นฟุตบอลในกติกายังไงก็รู้แต่ก็ก็ยังไปหม่งเพื่อนก็อยู่ก็ถูกจับฟาวเห็นไหมเพราะฉะนั้นมนุษย์ที่รู้กฎกติกาแต่ไม่ทําตามจะถูกจับฟาวได้ในโลกแห่งความเป็นจริงครับ แล้วก็ประเด็นต่อไปเนี่ยสิบหกอัตนาเรียกว่ารู้จักสวมนาฬิกาแพงๆโรเล็กซ์เอ้ยโอ้โหโอ้โหยี่ห้อปาปัดเตะอะไรเนี่ยเดือนละสามสิบล้านร้อยล้านเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ไม่รู้คุณค่าของเวลาจริงไหมโอ้โหไม่ค่อยรู้คุณค่าของเวลาเวลานี้ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับท่านอาจารย์ในชีวิตเราเนี่ยสิ่งที่ผ่านแล้วผ่านเลยมีสี่อย่างหนึ่งคำพูดหลุดออกจากปากแล้วิงหลุดออกไปเลยนะ ต้องระมัดระวังสองเวลาผ่านไปแล้วมีเงินแสนล้านซื้อเวลาคืนได้ไหมไม่ได้สามลูกปืนทําปืนลั่นใส่อกเพื่อนขอโทษได้ไหมมันเรียกคืนไม่ได้แล้วสี่โอกาสโอกาสรุ่นามิ่ลงที่ผ่านก็มาในชีวิตเราอย่างคุณฮาร์ดเป็นนักร้องยุคทองเนี่วโหดีหมดเลยวิเศษวิโสหมด ถ้าเรารักษายุคทองของเราเอาไว้ไม่ดีวันหนึ่งเมื่อเมื่อยุคทองมันผ่านไปเราจะเรียกคืนก็ยังไงก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นยุคทองก็คือโอกาสของเรามันจะเกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิตคนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดินทางมาถึงยุคทองของตัวเองต้องระวังให้ดีที่สุดทำพูดเวลาลุกปืนและโอกาสรักษาให้ดีถ้าผ่านมาแล้วรักษาให้ดีแล้วก็สิบเจ็ดรู้จักการเข้าสังคมแต่ไม่รู้จักเข้าหาสังฆะ นี่สำคัญนะมอ่าครับุ้ยไปงานสังคมไปทุกวันเลยนะมีงานที่ไหนไปที่นั่นแต่ไม่ค่อยเข้าหาสังฆาคือพระสงฆ์องค์ข้าไม่เคยเรียนรู้ทรว่าไม่ปรึกษาหาหรือพระเดชพระคุณว่าอย่างนี้ดีหรือไม่ดีนโยบายอย่างนี้ใช้ได้ไหมไอ้ผมบริหารอย่างนี้มันดีหรือเปล่าพระเดชพระคุณจะแนะนํายังไงไม่ถามพระสงฆ์ก็บ้านเมืองก็แย่เอาเห็นไหมอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็สิบแปดรู้จากเรียนเอาปร,ริญญาสูงสูง แต่ไม่รู้จักยกพฤติกรรมให้สูงตามปริญญาซึ่งอัตมาเรียกว่าเรียนสูงแต่พฤติกรรมต่ําลงครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นในสังคมไทยแล้วสิบเก้ารู้ที่จะมีลูกแต่ไม่รู้จักเลี้ยงลูกโโลูกที่ไม่ค่อยดยีเนี่ยอเอาไปยกให้หลวงพ่อหมดเลยหลวงพ่อก็เลยเดือดร้อนดิลูกดีๆเอาไปเรียนแพทย์เรียนหมอหมาลูกไม่ดีเอาไปถวายวัดแล้วอยากจะกราบพระดีๆก็ลูกดีๆคุณเอาไปเรียนอย่างอื่นหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหมลูกที่เกเลยลูกที่เรียนไม่เก่งเอาไปถวายหลวงพ่อคเห็นไหมเมื่อเหตุปัจจัยไม่ดีก็จะหาพระที่ดียากนี่ก็ฝากไว้ด้วยครับแล้วก็ยี่สิบรู้ที่จะรักแต่ไม่รู้จักดูแลคนรักอนี่สําคัญนะรู้ที่จะรักแต่ไม่ดูแลคนรักตอนจีบกันใหม่ๆโคตรกองกอดเขาสองแก้มพอช่วงหลังโตมาชันตบเลยเห็นไหมก็อามารคิดว่าก่อนจากกันคืนนี้ขอเล่านิทานสักเรื่องหนึ่งได้ครับ ก็มีมีมีเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงฮะมีพระฝรั่งรูปหนึ่งท่านได้รับนิมนต์ไปเทศในเรือนจำเป็นประจําจนกระทั่งนักโทษในชอบฟังเทศท่านอวันหนึ่งนักโทษก็ถามว่าหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่ที่วัดเนี่ยอยู่ยังไงหลวงพ่อก็เล่ากิจวัตรว่าอาตมาตื่นเตสามนั่งสมาธิเดินจงกรมถึงหกโมงเช้ากวาดวัดไปบินได้บากลับมาสิบนาฬิกาเดินเป็น สิบกิโลเมตรสิเป็นบงฉันเพนแล้วก็ในชันมื้อเดียวของวันด้วยนะมื้อเดียวนักโทษฟังหลวงพ่อมันสลดนะฉันเสร็จแล้วหลวงพ่อทําไงหลวงพ่อก็บอกนั่งสมาธิต่อเดินจงกรมต่อถึงห้าโมงเย็นกวาดวัดส่งน้ําสวดมนั่งสมาธิจนถึงห้าทุ่มตีสามตื่นอีกแล้วด้จังวัดนิดเดียวนักโทษคนนั้งฟังแล้วก็โอ้สงสารหลวงพ่อจับใจลุกขึ้นยืนต่อหน้านักโทษเป็นพันหลวงพ่อครับหลวงพ่ออยู่วัดเนี่ยมันทุกข์เลือเกิน นี่มันมาอยู่ในคุกกับพวกเราดีกว่าครับนั่งโทษทั้งห้องฮาคืนแกหวังดีโดยบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ใจโอ้โหเป็นพระนี่ลำบากเหลือเกินใช่มาอยู่ในคุกกับผมดีกว่ามาอยู่ในคุกดีกว่าหลวงพ่อบอกโอุ้ยไม่ได้หรอกโยมอยู่ในวัดมันลำบากยังไงนะหัวใจอาตมาก็ยังมีความสุขใช่ไหมาะอาตมาตั้งใจจะมาอยู่ส่วนโยมเนี่ยมีข้าวแดงกินใช่ไหม สามมือ้อมีห้องนอนมีเตียงมีอะไรทุกอย่างครบหมดแหละแต่สมาถามโยมม,มีนักโทษคนไหนที่ตั้งใจจะมาอยู่ในคุกปบป้างไม่มีใช่ไหมนีม่ก็เป็นเรื่องจริงที่พระฝระ่ังรูปนึ่งท่านเล่าเอาไว้แล้วก็สมาชิเห็นว่าเออปรัชญาชีวิตที่ดีนะสะท้อนหน้าที่ใดก็ตามถึงแม้จะลาบากแต่ถ้าเรามีใจรักในที่นั้นเราจะอยู่ที่นั้นอย่างมีความสุขที่ใดก็ตามที่มันมีอุปกรณ์สมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่ใจมันไม่รักไม่ชอบ จะอยู่ได้ไหมจะมีความสุขไหมนี่แหละเป็นเรื่องสําคัญมากมากเพราะฉะนั้นก็ฝากถามดู้องเอ๊ะทุกวันนี้เราอยู่ที่ไหนทํางานที่ไหนใจรักไหมอ,อ,อย่างคุณโยมมาทําอย่างนี้รักไหมครับรัก,รก,รกถ้ารักนะนรกจะเป็นสวรรค์แต่ถ้าไม่รักนะสวรรค์จะพลิกเป็นนรกอ,อยู่ที่ไหนก็ช่างเถอะครับ พราะฉะนั้นสมาก็นึกถึงทหารที่ทําการปฏิวัตินะครับเขาเฝ้ารถถังอยู่ตระมาเคยไปยืนคุยว่ามีความสุขไหมอยู่การรถถังเขาบอกโอ้ยหลับดีทุกคืนเลยท่านเห็นไหมมีใจรักไหมีใจรักแต่เราดูจากมุมข้างนอกโอ้ยน่ากลัวนะแต่ไปถามทหารทหารเขาบอกเออมีความสุขทุกคืนเห็นไหมวันนี้เป็นคติธรรมดีมากเลยครับสงกรับนัการกระผาจา์อีกครั้งครับที่ประเทศให้สติเราอีกสุขหนึ่งนะครับ